มาตกปลากับตาก้องครับ ตกปลาแม่น้ำโขงครับ มื้อน้ำใสครับผม น้ำใสพร้อมแดดพร้อมครับมื้อนี้ น้ำก็แฮงครับ แต่ว่าน้ำใสนี่มักสิมีสาหร่ายล่ะครับ หรือว่าเทา บ้านเฮาเอิ้นเทาล่ะครับ เกิดเต็มเลยครับ มาลุ้นกันครับผม โอ้ย เทาครับพี่น้อง เทา โอ้ย บ่ถืกปลากะถืกเทาครับมื้อนี้ โอ้ย บ่ได้ลาบปลาสิได้ลาบเทาแล้วครับมื้อนี้ มันมาหลายแท้ โอ้ย สาหร่ายหรือว่าเทาครับพี่น้อง ติดสายเบ็ดขึ้นมาครับ หนักว่าแม่น 5 กิโลพุ้นละครับ เวลาดึง ยามนี้มันก็จั่งซี้แหละครับ น้ำใสแล้วก็มักสิมีเทาแล้วครับ ปลาก็สิบ่ค่อยกินเหยื่อแล้วครับ กินเหยื่อยากครับผม โอ้ย ได้แต่เทาครับ เต็มอะยะเลยครับ โอ้ย กองเอเล่เลยครับพี่น้อง ลาบครับลาบมื้อนี้ โอ้ย เทาล้วนๆ เลยครับ
What the fuck?
ลาบแน่นอนแล้วมื้อนี้ โอ้ย <laughs> ตากล้องอยากหัวครับ ดึงขึ้นมาสองสามเทื่อเท่านั้นได้ครับนี่ เต็มมาหยะเลยครับ โอ้ย เบิดคำสิเว้าครับ เบิ่งเอาครับพี่น้อง มื้อนี้ปลาก็บ่ได้จักโตครับ สิลาบเทานี่แหละกินซั่นแบบนี้ มาครับพี่น้อง มาลาบเทากันมา <laughs> บักพริกข้าวคั่วมาเร็ว วู้ หลายอีหลี แห้วปลาครับ มื้อนี้บ่ได้จักโตเลย แต่เทานี่คือสิคุถังหนึ่งพู้นล่ะคือ <laughs> เรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้ คนเฮามันก็ต้องมีแห้วกันบ้างล่ะครับ มีหมานมีบ่หมานล่ะครับผม จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันแหน่เด้อครับ สำหรับช่องตากล้องคนริมโขงนี่ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ ผมขอกลับบ้านก่อนครับ เดี๋ยวเอาเทาไปลาบนี่ละ สวัสดีครับผม